FC กด 1 ใหญ่เลยเห็นไหม
แม่สอด
111
อยู่แม่สอดเลย
ใช่แล้ว
นะฮะ นั่น เนินพิศวง
เอาใครเห็นด้วยกด 1
นะครับ ใคร
ให้เจ๊อ้อยกลิ้ง
คุณแคท
ใครอยากไปดูด้วยกันตามเราไปนะวันนี้
ใช่แล้วใช่แล้ว
นะครับเนินพิศวง
ให้เจ๊อ้อยกลิ้งอะ
และตรงนั้นรู้สึกจะมีสัญญาณนะไลฟ์สดได้
เออเพราะว่าที่นั่นมันเป็น
เพราะมันจะลง
เขาเตรียมไว้ให้แล้ว
เพราะมันจะลงไปนู่นแล้ว มันจะลงไปในเมือง
แม่สอดแล้วใกล้ถึง
สามคนสิ
แต่ว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวก่อนถามก่อนว่าเราจะแวะรอยมูเซอร์ไหนมันมีมูเซอร์เก่ากับมูเซอร์ใหม่แต่มูเซอร์ใหม่ใหญ่มาก
ที่ตรงด่าน
รอดูนะคุณผู้ชมว่าเนินพิศวง
ถูกต้อง
ที่เขาค้อก็มีเคยไปไหม
แต่มูเซอร์อยู่ริม
เคยไป
เออนี่
ถ้ามูเซอร์ใหม่เนี่ยมันจะใหญ่มากเลยนะแบบหน้าเดินอ่ะเออมีของใหญ่มาก แต่ว่าถ้ามูเซอร์เก่าเนี่ยมันจะดีตรงที่ว่ามันไอ้
ที่
วัวหิมะเยอะมากเลยเออตรงนั้น
เออ มีเหวอยู่อะร้านมันอยู่กับเหวอะ
อ๋ออันนั้นมูเซอร์เก่า
เออ
เอ้ยแต่ว่าเราไปมูเซอร์ใหม่ดีกว่าไหมมูเซอร์เก่าเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวามือขาเราไป
เออนั่นแหละ
แต่มูเซอร์ใหม่เนี่ยอยู่ซ้ายมือขาเราไป
อ๋อไอ้นั่นน่ะแต่อันเก่ามันน่านั่งนะ
ก็ได้ก็ได้ไปอันเก่าก็ได้มันก็ได้บรรยากาศกว่า
ได้บรรยากาศกว่า
เออ
ตื่นไปน่ะตื่นไปน่ะ
ไปว่าล่อหมุน7 โมงตื่นให้มา
ตื่นแล้วเมื่อกี้คุยกันอยู่เมื่อกี้ยังบอกว่าให้มากินอันนี้อยู่
ไปปลุกเรามืดแล้ว
ไม่ได้ขึ้นครับผมเดี๋ยวรถเครื่องค่อยขึ้นไหนก็ได้
เอาไม่คันเกิด
ขอบคุณคุณครับ
ลุงถึงลุงเก็บกระเป๋า
คุณวา
เรายังไม่เก็บเลยเรา
ขอบคุณครับคุณพีเอส
ไม่ได้
ขอบคุณครับ
แบบคาราวานแบบนี้ต้องเป็นลูกเสืออยู่ตลอดเวลา
พี่ อ๋อ
ตัวเก็บของ
ตื่นตั้งแต่ตี 4เลย
เออตื่นตั้งแต่
นอนไม่หลับ
ผมตี 4กว่า
เปิดไฟทั้งคืน
เพราะผมนอนเยอะไง
ร้อน
นอนเยอะ
อ๋อเหรอคะ
พอผมไลฟ์เสร็จแล้วผมก็หลับเลย
ร้อนแล้วเขาบอกว่าห้องหนึ่งห้องสอง
คนนี้เขาบอกเขา
มงไง
เจ๊ค่อยบอกฝัน
ชิดหนาวบอก
เนี่ย
แล้วเจ๊ไม่กินเต้าหู้อะไม่ได้ใส่นมนะ
อ้าวเหรอ
ไม่ใส่นมเป็นเต้าหู้ธรรมดานะเต้าหู้แบบไม่ใส่นมสดนะเต้าหู้เพราะว่าผมไม่ใส่นม
อร่อย
ใส่นมจืด
มีเยอะผมซื้อมาตั้ง10ถุง10กว่าถุง
ทำไมอ่ะทำไมไม่กินนมอ่ะ
12 ไม่ผมไม่ใส่มาเพราะว่ามันไอ้น้องแอนไม่ไอ้นั่นไง
แผล
ไม่ได้เรื่อง
โอ้วันหลังนี้
ไม่เจ๊เจ๊ขอแพ้นมเห็นไหมล่ะมีไหมน่ะ
เอา พี่พรคะเอาปลาท่องโกไหมคะปลาท่องโก
ไหลไหล
แพ้เลยไม่เอามาเลย
เขาสอนลูก
เอาเหรอ
มาแล้
อ่าของป้าจุ้ยมาแล้วมาแล้ว
ว นี่เอา
ป้าจุ้ยป้าจุ้ย
ทุกคน
เนี่ยป้าจุ้ยค่อยได้เลยเนี่ย
นี่
เนี่ย
มีใครมาจับ
ป้าจุ้ยเจ้าอยู่ช่องไหนเจ้ามาช่องค่อยดอนดวนดวน
อันนี้รถพี่ไปเลย
เอา
กล้วยไข่มาจากวังปู
เนี่ยป้าจุ้ย
อ่ะกินแล้วแล้วไปช่วยเด้อข้าวต้มนี่
เนี่ย
มาทุกคน
ค่อยได้แล้วเด้อป้าจุ้ยเด้อ
ลูกค้าเนี่ยเนาะ
เมื่อวานค่อย
แม่
จุ้ย
ไม่ค่อยสบายเสียงแหบ ดื่มน้ำอุ่น
ค่ะสวัสดี
ช่วยได้เยอะ
ข้าวต้มมัดแบบนี้นี่มัดทางเหนือเลยนะเนี่ย
ครับผม
ขอบคุณค่ะคุณพี่วันดีคุณอะไรเนาะ
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
เอาเหรอ
อยู่เลยเนี่ย
หรือว่าป้าจุ้ยน่าจะมี something อะไรกับคนเหนือแน่ๆเลย
ฮะ
เนี่ยเขามัดอย่างนี้เขามัดคนทางเหนือ
อีสานจะมัด
อ้าวเหรอ
เอาเหรอ
อันนี้มันเวียดนามนะนี่
นี่แบบนึง
นี่ทางเหนือเขามัด
คนอีสานกับคนเหนือจะทำข้าวต้ม
แสดงว่าเป็นวัฒนธรรมแบบผสมผสาน
จะไม่ใช่เหมือนภาคกลางภาคกลางจะไม่มัดแบบนี้ภาคกลางก็จะมัดแค่
สองอัน
แค่เนี้ย
แค่คู่
เขามัดเป็นคู่
เหมือนป้าไทยบ้านมัดอ่ะ
เออแต่
จะมัดแบบคู่
สามเหรอ
เขามีเขาเป็นแบบว่า
เขาจะมีเมียน้อยด้วยใช่ไหม
มัดแบบสามเหรอ
บ้านพ่อก็สามพี่บ้านพ่อก็สามบางทีมัดสี่เลยก็มี
บอก
หลับเข้าไปอีกสี่เลย
เจ้าซูเยอะหลายเนี่ย
เอามาใจเดียว
ใช่ที่เขามัด
ใจเดียว
แม่พี่แม่พี่มาดูใกล้ๆหน่อย เพราะเรายังไม่ได้กินเลยอยากเห็นหน้าตาเป็นยังไง
ถ้าทางเหนือก
ล้วย
เพราะว่าเอาไป
อ๋อ เป็นใส่กล้วยไม่มีถั่วเนาะ
มีค่ะแต่เขาต้มมัดไม่รู้
ไป
ครับ เขาต้องดันข้างล่างก่อนคุณนาย
แม่ละมาด
หมุนให้ข้างล่างให้มันหวาน
ไปแม่ละมาด
เดี๋ยวไปเจอที่วัดก็ได้ครับผม
อย่าให้โดนปักว่าปักสิ
นะไปอบตคะเนจื้อ
พี่อนุวัฒน์ FC ถามถ้าจะไปพบพระต้องไปยังไง
นี่ไม่ใช่ภาษาไทยแล้วมั้งดูแววแล้วเนี่ย
ชาติแล้วเพิ่งจะนึก
ถ้าอยากรู้ว่าไปพบพระไปยังไงอ่ะไปที่วัด
ใช่
นะ
นี่
สวัสดีตามด้วย
นี่ภาษากะเหรี่ยงหรือภาษา
ทำใจเด้อ FC
กะเหรี่ยง
ถึงหรือยังครับผมถึงไหน
บ้านกะเหลี่ยงบ้านกะเหลี่ยง
ปุ๊ที่นี่เขามีของฝากด้วยนะ
บอกว่า นายกอบตคะเนจื้อเขาบอกว่าที่นั่นคนยากจนเยอะ คนจะไม่ได้กับ
เป็นห่วงเลย
คนลำบากเยอะ
พวงมันยิ่งใหญ่
สวยด้วยนะลูกมันกำลังงามเลยเนาะ
ตอนนี้กำลังปั่น
แบบชนิดแบบพวงหนึ่งเป็น2 โลนะเสือไปดูแล้วพุ่มนั้นน่ะ
รู้ไหม
ก็เลยเขาจะพาไปแล้วถนนมันไม่ลำบากไปคะเนจื้อ
ใช่
ถนนจะเป็นถนนลาดยางถ้าไป
ใช่มา มะม่วง
แม่หลักเนี่ยนายกท่านจะพาขึ้น
อันนี้ น่าจะเป็นสามฤดู
เอารถบนดอยลงมารับเพราะรถเราจะขึ้นไม่ได้
ใจอันเดียวกันหรือเปล่า
เราก็จะนั่ง
ตกลง